ท่านศาสนิกชนทั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาต่อกันเรื่องพระมหาชนกต่อไป เมื่อวันที่แล้ว พระมหาชนกได้มาคำหนึ่ง ถึงว่าเมืองมิถิลามหานคร ซึ่งมีสมบัติมหาศาลมีความเจริญรุ่งเรือง มีปราสาทราชมณเฑียรงดงามพรั่งพร้อมไปด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ล้วนแล้วแต่มีความเจริญในด้านต่างๆอีกมากมายแต่ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ ข้อนี้บางทีลูกหลานที่รัก จะเคยไม่เคยคิดไม่ถึง บางทีคิดว่าใครเขามีตึกใหญ่ๆแล้วก็อยากจะมีตึกบ้าง เขามีรถยนต์แล้วก็อยากจะมีบ้างคิดว่ามันสบาย แต่ความตึกใหญ่ๆต้องลงทุนมากภารกิจมันก็มาก เวลามันทรุดโทรมลงมาก็ต้องซ่อมแซมมากต้องมีคนรับใช้มากต้องจ่ายเงินมากการหาเงินมากๆต้องใช้มากๆมันเป็นทุกข์ อย่างรถยนต์สวยๆก็เหมือนกันเรามีรถยนต์สวยๆราคาแพงๆมันก็ต้องซ่อมต้องแซมอยู่ทุกวัน เดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินทองอยู่มาก เป็นอันว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ยิ่งคนที่เป็นพระราชาหรือเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เหมือนกัน ต้องดูแลความสุขความทุกข์คนทั้งชาตินี่มันไม่ใช่น้อยไม่ใช่คนสองคน อย่างประเทศของเรานี่มีคนตั้งสี่สิบสี่ล้านเศษ พระราชาพระองค์เดียวต้องเที่ยวไปเยี่ยมที่โน่นเที่ยวไปเยี่ยมที่นี่ ใจคนมีความสุขเสมอกันมันก็แสนยาก พระราชาก็ไม่ได้มีสมบัติมากมายอะไรนัก แม้แต่พระองค์เองก็หาความสุขไม่ได้ถ้าลูกหลานเคยเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าเคยอยู่ใกล้จะทราบได้เลยทันทีว่าพระมหากษัตริย์ของเรานี้มีความห่วงใยประชาชนเพียงใด แม้แต่คณะรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งหมดคนดี เนื้อคนต่างๆที่มีความหวังดีซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็ไม่ได้มีใครมีความสุข ต้องทำกิจการงานมากแต่ความสุขมันมีอยู่ข้อหนึ่งคือความสามัคคีได้กับความรักกัน ถ้าเราเกิดมาในชาตินี้มันก็ต้องมีทุกข์การทำงานทำการมันก็ต้องเหน็ดเหนื่อย การแสวงหาวิชาความรู้ไปเรียนหนังสือมันก็ต้องมีความลำบาก แต่หากว่าเราไม่ทนลำบากเราไม่ทนเหน็ดเหนื่อยเรากลายเป็นคนโง่ เรากลายเป็นคนยากจนต้องเป็นทาสรับใช้อย่างกับลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างนี้เราจะมีความทุกข์มาก ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายจงมีความมานะพยายามในการศึกษา มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดารู้คุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ปวงชนชาวไทยที่ให้ความสุขกับเรา อย่าลืมในอดีตว่าบรรพบุรุษของเรา จะได้พื้นที่นี้มาให้เราอยู่ ต้องหลั่งชีวิตและเลือดเนื้อของท่าน หาพื้นที่มาให้เรา เพื่อต้องการให้เราทั้งหลายมีอิสรภาพไม่เป็นทาสใคร เวลานี้มีบรรดาประชาชนมากมายชักชวนให้เป็นทาสชักชวนให้ออกป่า หลวงปู่เคยพบเขามาสี่คนผู้หญิงสองผู้ชายสอง เขาระบุกระเบิดเข้าไปในป่าหวังว่าจะไปตั้งท่าตั้งกองทัพ แต่อยู่ได้เพียงสองคืนเขาก็กลับถามว่าทำไมจึงกลับเขาบอกทนไม่ไหว ในป่ามันลำบากจริงๆนี่มันเป็นอย่างนี้นะ ลูกหลานที่รักอย่าไปเชื่อใครเขาอยู่อย่างนี้สบายดีแล้วพยายามเรียนหนังสือมากๆมีปัญญามากๆมีความกตัญญูรู้คุณมากๆมีความขยันหมั่นเพียรมากๆเราจะมีความสุข เล่าเรื่องของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าเมื่อไรหนอเราจะได้ปลงผม ครองผ้าอุ้มบาตร และจาริกไปตามป่าสมตามความปรารถนาของนักบวชนี่ท่านพูดถึงนักบวชนักบวชนี่เขามีประเภทอย่างหนึ่ง ลูกหลานเอาอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเรายังอยู่ในบ้านในเมืองเราก็ต้องทำการงาน ถ้าเราเป็นนักบวชก็ต้องอยู่แต่ผู้เดียว ดูอย่างหลวงปู่นี่ก็แล้วกัน หลวงปู่ก็ต้องอยู่คนเดียวหมายความมีคู่ครองไม่ได้ จะมีเครื่องแต่งตัวอย่างลูกอย่างหลานไม่ได้จะดูหนังดูละครไม่ได้ จะไปเที่ยวดูดนตรีก็ไม่ได้พระก็ห้ามดู นี่เป็นเรื่องของคนแก่เรื่องของลูกของหลานยังจะเติบโตไปข้างหน้าสามารถทำให้บ้านเมืองเจริญ จงมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาหาความรู้สร้างความดีไว้ เมื่อเราเล่าเรื่องของท่านต่อไปท่านบอกว่าเมื่อไรหนอเราจึงจะได้ปลงผม ครองผ้าอุ้มบาตร และจาริกไปตามป่าสมความปรารถนา ทรงมั่นพระทัยเด็ดเดี่ยว อยู่เช่นนี้จึงตัดสินพระทัยว่าเราจักบวชเดี๋ยวนี้ แล้วก็รับสั่งแก่ราชบุรุษคนรับใช้ ราชบุรุษหมายความคนรับใช้ของพระราชา ที่เชิญเครื่องหมายว่าเอาอาหารมาให้บอกว่าเจ้าจงไปหาผ้าย้อมน้ำฝาด กับบาตรมาให้เราจงอย่าให้ใครรู้นะ นี่สั่งเป็นความลับ สำหรับราชบุรุษรับพระราชกระแสรับสั่งแล้วจึงได้จัดหาเครื่องบริขารนำไปถวาย พระราชาพระมหาชนกตรัสให้ ภูสามาลา คนปลงผมคนตัดผม ภูสามาลาปลงผมปลงพระเกศาคือโกนผม ถ้าปลงพระมัสสุก็หมายโกนโหนด ทรงครองผ้ากาสาวพัดเสด็จจงกรมไปมาบนปราสาทแต่ผู้เดียว ทรงทำอยู่อย่างนี้ประมาณสี่ห้าวัน เห็นว่าเป็นสุขแน่ จึงได้ทรงเปล่งอุทานว่าโอ๋หนอบรรพชา เป็นสุขจริงหนอ บรรพชาเป็นสุขประเสริฐจริงหนอ บรรพชาเป็นสุขอย่างยิ่งเรียกการถือบวช การถือบวชมักน้อยไม่มีไม่มีทรัพย์สิน พระราชามหาชนกทรงประทับอยู่ในปราสาทตลอดวันมิได้เสด็จออกภายนอกเลย วันหนึ่งเวลาย่ำรุ่งคือเวลาเช้าตรู่ในตอนนี้จะออกแล้วหนีแล้ว ทรงเครื่องบริขารครบถ้วน เครื่องห่มจีวรนุ่งสบงทรงจีวรกรประคองบาตร แล้วก็คล้องบาตรที่พระอังสาที่บ่า ทรงทานพระกร ไม้เท้าทานพระกรนี่ครับเราไม้เท้านะ ถือไม้เท้าเสด็จออกจากปราสาท ขณะนั้นพระนางศรีวลีพร้อมด้วยหญิงคนสนิทเจ็ดร้อยนาง จะไปเฝ้าพระราชา สวนทางกับพระมหาชนกตรงหน้าปราสาท แต่ถ้าว่าพระนางศรีวลีจำพระราชสวามีไม่ได้เข้าใจว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เข้ามาถวายโอวาทพระราชสวามี จึงได้ถวายนมัสการแล้วก็พากันขึ้นไปบนปราสาท เมื่อขึ้นไปถึงภายในปราสาทเห็นพระเกศาคือผม และห่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ไม่เห็นพระราชา เครื่องราชาภรณ์ราชอิสริยาภรณ์คือเครื่องแต่งตัวนะนะของพระราชา แต่ก็ไม่เห็นพระราชา จึงมีความเข้าใจทันทีว่าบรรพชิตที่สวนทางเมื่อกี้นี้ ต้องไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าแน่ต้องเป็นพระราชสวามี พระนางก็ไม่รอช้าคือพระนางศรีวลีตรัสให้ทุกคนที่ตามเสด็จรีบลงจากปราสาททันที รีบลงจากปราสาท ติดตามพระราชสวามีไป ท่านมาทันพระราชาที่หน้าพระลานหลวง พระนางศรีวรีจึงตรงเข้าไปหมอบ ลงที่พระบาทแล้วก็ยึดข้อพระบาทไว้ ถูพระหัตถ์คือถูมือไปมาเกลือกไปมา ทรงด้วยกันแสงเสื่อซื่นอย่างน่าสงสาร บรรดาหญิงที่ติดตามไปต่างก็กลิ้งเกลือกโก โศกาอาดูรคือร้องไห้รำพันว่า โอ๋หนอพระทูลกระหม่อมแก้ว ไฉนพระองค์จึงได้ทรงทอดทิ้ง พวกกระหม่อมฉันไปที่เล่าพระเจ้าค่ะ ขณะนั้น ตามข่าวนะ ขณะนั้นข่าวการสละราชสมบัติ ออกบรรพชาของพระมหาชนกก็แพร่สะพัดไป บรรดาประชาชนได้ทราบก็พากันร้องไห้อะไรติดตามพระราชาไปนี่เขามีความรักมาก ลูกหลานที่รักจงจำจริยาของพระมหาชนกไว้ ว่าในขณะที่พระองค์เป็นพระราชาก็ไม่ได้หวังความสุขแต่ผู้เดียว ตั้งโรงทานถึงหกแห่ง แล้วก็เยี่ยมเยียนบรรดาบรรดาประชาราษฎรอยู่ตลอดเวลา มองดูความสุขความทุกข์ของบุคคลโดยทั่วหน้า ถ้าลูกหลานเองแม้แต่ไม่ได้เป็นพระราชา เราก็เป็นคนดีสำหรับบิดามารดา เป็นคนดีสำหรับครูบาอาจารย์เป็นคนดีสำหรับญาติผู้ใหญ่เป็นคนดีสำหรับมิตรสหาย ก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายอย่างพระมหาชนกเช่นเดียวกัน ฟังเรื่องของท่านต่อไป พระราชามหาชนกแม้จะทอดพระเนตรเห็นผู้จงรักภักดีทั้งบุรุษและสตรี เสนามาตย์ข้าราชบริพาร มาทูลวิงวอนร่ำไห้รำพันอยู่เช่นนั้น พระองค์ก็ไม่ได้มีพระทัยวอกแวกหมายความตั้งใจแน่ว่าฉันบวชแล้วจ้ะ อย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันไม่กลับหรอกพระราชฐานพระราชวังที่มันวุ่นวายแบบนั้นฉันไม่กลับ กลับทรงมั่นพระทัยที่จะเสด็จออกไปเสียโดยเร็วนี่ตั้งใจแล้วนี่ จึงไม่ได้ทรงหยุดยั้งเสด็จออกไปด้วยอาการสงบใครจะร้องไห้ก็ช่าง ใครจะเรียกก็ช่างใครจะว่ายังไงก็ช่างฉันก็เดินแบบพระ พระก็เดินแบบสงบ สำหรับพระนางศรีวรีอัคคมเหสี เห็นว่าพระราชสวามีไม่เสด็จกลับแน่ พระนางจึงคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง เราเรียกเสนาคุตะมาเฝ้าเสนาคุตะนี่หมายว่า อิตาคุตเนี่ยเป็นเสนาบดี นะ เป็นเป็นเสนาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เวลานี้เขาเรียกว่ารัฐมนตรี เข้ามาเฝ้าแล้วตรัสว่าเสนาคต จงรีบไป เอาไฟเผาเรือนเก่าๆศาลาเก่าๆขนหญ้ามั่งใบไม้มั่งกิ่งไม้แห้งมั่งมาสมให้ลุกโพลงให้มีควันกระหมงขึ้น รีบไปทำเร็วๆถ้าเสนาคตรับพระราชสวนีแล้วก็รีบไปทำตามรับสั่งทันที พระนางศรีวลีไม่เห็นแสงไฟลุกโพลงอยู่ข้างหน้า จึงเข้าไปหมอบที่พระบาทของพระราชสวามีแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระทูลกระหม่อมแก้ว ไฟไหม้เมืองขึ้นมาแล้วข้างหน้าโน้นพระเจ้าค่ะไฟไหม้แล้วข้างหน้าโน้นอย่าไปเลย พระคลังมหาสมบัติถูกเผาจนหมดสิ้นแล้วขอเชิญเสด็จกลับไปดับไฟเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชามหาชนกหรือพระมหาชนก ตอนนี้คนจะเรียกว่า คนจะเรียกพระมหาชนกเพราะไม่เป็นพระราชาและบทพระแล้ว ทรงตรัสว่าดูก่อนเทวี เราหมดกังวลแล้วเราเป็นผู้ไม่มีสมบัติ ที่จะทำให้เกิดกังวลมาก่อนแล้ว พระคลังมหาสมบัติถูกเพลิงเผา แต่ก็ยังมีสมบัติอันแท้จริงของเราอย่างหนึ่ง ไม่ได้ถูกเผาผลาญไปด้วย แหมท่านพูดมีเป็นเป็นภาษิตนะ ว่าพระคลังมหาสมบัติมันไหม้ก็ไม่เป็นไรแต่สมบัติอีกอย่างหนึ่งของฉันฉันมีอยู่ ไม่ได้ถูกเผาผลาญไปด้วยอันนี้ท่านคงจะหมายความถึงว่าการที่ท่านบวช เป็นสมบัติที่มีความสำคัญคือสมบัติได้กับบรรพชิต และก็ทรงตรัส เมื่อทรงตรัสแล้วก็ทรงดำเนินต่อไป บรรดาพระสนมนารีทั้งเจ็ดร้อยนาง กับมหาชนอีกมากมายก็ตามเสด็จพระราชาไปด้วยนี่ความรักลูกหลานอย่าลืมนะ ว่าความเป็นผู้ใจดีมีความโอบอ้อมอารีมีความกตัญญูรู้คุณ คนเขารักแบบนี้ ถ้าลูกหลานทุกคนมีจริยาอย่างพระมหาชนกในตอนต้น เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดารู้คุณต่อครูบาอาจารย์ มีความเมตตาปราณีเอื้ออารีกับคนทั้งหลายลูกหลานก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายอย่างพระมหาชนกเหมือนกัน จะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเป็นสุข เล่าเรื่องของท่านต่อไป พระนางศรีวลีทรงคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง ตรัสเรียกราชบุรุษมารับสั่งว่าพวกท่านจงทำเหมือนกับว่า มีโจรปล้นชาวบ้านปล้นเมือง ส่งเสียงให้กระทึกสนั่นหวั่นไหว บรรดาราชบุรุษทั้งหลายรับพระสวนีแล้วก็พากันไปทำตามรับสั่ง พระนางศรีวลีถวายบังคมกราบทูลว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้ว ผู้โจรปล้นบ้านเมืองแล้วขอเชิญเสด็จกลับเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาพระมหาชนกพระมหาชนกทรงดำริว่า ตั้งแต่เราครองราชย์มาไม่เคยมีโจรปล้นบ้านปล้นเมืองเลย น่าจะเป็นอุบายของพระศรีวลีแน่แล้วในคิดนะดำริแปลว่าคิด ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนพระเทวี เราหมดกังวลแล้วเรามีความสบายจริงๆโจรปล้นเอาแต่อะไร โจรปล้นแต่เอาอะไรไปไม่ได้ ถึงเอาไปได้ ก็แต่เอาเอาไปได้แต่เฉพาะสมบัติภายนอก ส่วนสมบัติภายในของเรานั้นโจรเอาอะไรไปไม่ได้ เรามีความสุขจริง จริงๆเราดื่มด่ำอยู่ในรสของปีตินี่แสดงว่า ท่านบอกว่าโจรจะปล้นอย่างอื่นนะปล้นเถิดไอ้เงินทองเอาเชิญไป แต่ว่าสมบัติภายในเอาไปไม่ได้อันนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าปุญญังโจเรจิโตรังขึ้นชื่อว่าความดีนี้ไม่มีไม่มีใครสามารถจะปล้นเอาไปได้ คำว่าบุญก็ได้แก่ความดี ทราบว่าบุญเป็นภาษาแขกถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยได้กับความดี ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักจงจำไว้ว่าความดีของเราไม่มีใครจะนำไปได้ จงพากันซื่อสัตย์สุจริตต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กับพระปวงชนชาวไทย มั่นอยู่ในความกตัญญูรู้คุณ จะเป็นความดีที่ลูกหลานจะมีความสุขในวันหน้า เมื่อพระราชาเมื่อพระมหาชนกทรง ตรัสแล้วก็ดำเนินเรื่อยไปไม่ยอมหยุด เราเราผู้ที่ติดตามก็พากันติดตามไปไม่ยอมลดละเหมือนกัน เห็นไหมคนดีเป็นอย่างนี้ พระนางศรีวลีพร้อมด้วยสนมนารีก็เสด็จตามไปเฝ้ากราบทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระทูลกระหม่อมแก้วมหาชนเป็นอันมาก ไม่เป็นการอันทำมาหากินพากันติดตามมาหวังจะให้พระองค์ทรงเสด็จกลับ เพื่อเป็นมิ่งขวัญของนครมิถิลา นครมิถิลาจะว่างกษัตริย์ปกครองไม่ได้หากพระองค์จะทรงผนวด แล้วก็ขอได้โปรดอภิเษกพระราชโอรสให้ครองราชสมบัติก่อนแล้วจะทรงผนวดเถิดพระเจ้าค่ะ สำหรับพระมหาชนกจึงได้ตรัสว่าดูก่อนเทวี เราได้สละราชสมบัติแล้วขอให้บรรดาประชาวเมืองชาว เมืองทั้งหลายยกทีฆาวุกุมารขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ แทนเราต่อไปเถิด พระนางศรีวลีบรมราชเทวีกราบทูลว่า ก็เมื่อทูลกระหม่อมทรงผนวดเสียก่อนชะนี้หม่อมฉันจะ หม่อมฉันและประชาชนจะปฏิบัติยังไง พระมหาชนกจึงตรัสว่าเอาเถอะเราจะบอกให้ เมื่อประชาชนให้พระราชโอรส ครองราชสมบัติแล้ว ขอให้ พระนางคอยตักเตือนดูแลพระราชโอรส ให้ได้ศึกษาสำเนียกราชประเพณีของกษัตริย์ และวิธีปกครองราชให้อยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหมนะ แม้ท่านมีน้ำใจเด็ดเดี่ยวนะ คอยตักเตือนห้ามพระราชโอรสให้งดเว้นในทางทุจริต ทุกทางทั้งทางกายวาจาและใจ ให้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมคือไม่มีการคอร์รัปชัน หมายความว่าตัวเองก็อย่าคดอย่าโกงประสบนิกรคือประชาชน และจงตักเตือนบรรดาข้าราชการตั้งแต่พานโรงขึ้นไปถึงนายกรัฐมนตรี ให้เป็นคนที่ตั้งอยู่ในความดีไม่ทุจริตทั้งกายวาจาและในใจ บ้านเมืองของเราทั้งหลายจะมีความสุข ท่านตักเตือนไว้นะ ลูกหลานจงฟังให้ดีนะความสุขของเราจะมีได้เพราะไม่มีการทุจริตคิดไม่ชอบ เห็นใครใครเขามีการทุจริตคิดไม่ชอบโกงคนนั้นข่มเหงคนนี้ลูกหลานอย่าเอาอย่างเขานะนั่นมันเป็นความเลว เขาเป็นคนแต่กายแต่ว่าใจเป็นสัตว์ อย่างที่พระบาลีท่านว่ามนุษย์สติรชานโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นสัตว์มนุษย์สเปโตร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต อย่างนี้ลูกหลานอย่าทำมันเป็นความเลวเวลานี้มีเยอะไม่ช้าเขาก็ตายไปหมด บ้านเมืองของเรากำลังจะเจริญขึ้นไม่ช้าคนเลวก็ตายหมดเหลือแต่คนดี เวลานี้คนเลวก็มีความเดือดร้อนไปตามๆกันอยู่แล้ว เมื่อทั้งสองพระองค์ได้โต้ตอบกันอย่างนั้นเล่าเรื่องของท่านต่อไป โต้โต้ตอบกันอยู่ก็ถึงเวลาพลบค่ำพระนางศรีวลีจึงตั้งค่ายประทับนั่นที่แห่งหนึ่ง พระพระมหาชนกก็ประทับที่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่งประทับกันอยู่ตลอดจนตลอดคืน ประทับแปลว่าพักนะ รุ่งคนเช้าพระมหาชนกเสด็จดำเนินไปตามหนทาง พระนางศรีวลีพร้อมด้วยอมาตย์ข้าราชบริพารก็เสด็จตามไปภายหลัง กษัตริย์ทั้งสองเสด็จไปถึง ทูนนครก็พอดีเป็นเวลาภิกขาจาร ทูนนครนี่เป็นนครแปลว่าเมืองนะ เมืองนั้นเมืองเมืองนี้เขาเรียกถูนะถูนะถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเขาเรียกถูน ในขณะนั้นมีชายผู้หนึ่ง ซื้อก้อนเนื้อชิ้นใหญ่มาจากโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็เอามาเสียบย่างให้สุกวางบนพื้นกระดาน เพื่อจะให้เย็นแต่ขณะที่ชายผู้นั้นเผลอ ก็มีสุนัขตัวหนึ่งมาคาบเอาก้อนเนื้อนั้นไปนั่นไป ชายเจ้าของเนื้อไล่สุนัข เมื่อเห็นไม่ทันแน่ก็กลับ ก็เกิดวิ่งกลับ ฝ่ายสุนัขก็วิ่งมาพอดีพบพระราชาพระมหาชนกเข้ากับพระนางเสวลี อยู่ข้างหน้าจึงตกใจทิ้งก้อนเนื้อแล้ววิ่งหนีไป พระราชามหาชนกทรงทอดพระเนตรเห็นก้อนเนื้อสุกที่สุนัขทิ้งไว้ จึงได้ทรงดำริว่าก้อนเนื้อนี้สุนัขนำมาทิ้งไว้ แล้วก็ไม่มีเจ้าของติดตามมา เราจะพิจารณาก้อนเนื้อชิ้นนี้ นำเอาไปเป็นอาหาร เมื่อดำริอย่างนี้แล้วจึงได้เสด็จไปหยิบเอาก้อนเนื้อนั้นมา ปัดฝุ่นใส่ลงไปในบาตรและประทับนั่ง เสวยก้อนเนื้อคนนั้นตามแบบฉบับของสมณะ นี่ได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ลูกหลานก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี หรือสมณะชีพราหมณ์ก็ดีว่าจงจำไว้ว่าการบริโภคอาหารสมณะเขาไม่ต้องการอะไร เขาต้องการแต่เพียงว่ากินยังเพื่อชีวิตให้ทรงอยู่เท่านั้น ให้เล่าเรื่องของท่านต่อไปตอนนี้ยาวจะจบประโยคหรือไม่จบก็ไม่ทราบ พระนางศิวลีทอดพระเนตรเห็นพระราชสวามี เสวยก้อนชิ้นเนื้อที่สุนัขคาบมาทิ้งไว้นั้น จึงทรงดำริว่าถ้าพระสามีพระราชสวามีของเรา ยังคงปรารถนาจะครองราชสมบัติอยู่ ก็คงจะไม่เสวยเนื้อชิ้นเนื้อก้อนนี้ ซึ่งแสนที่จะสกปรกและก็น่าเกลียด ทั้งเป็นเดนของสุนัข แต่พระองค์ก็ทรงกลับเสวยได้ หน้าที่พระองค์จะไม่ทรงคิดกลับไปครองราชสมบัติ และเป็นพระ และเป็นพระราชสวามีของเราต่อไปแน่แล้ว เมื่อทรงดำริดังนั้นแล้วจึงได้กราบทูลว่าโอ๋หนอพ่อทูลกระหม่อมแก้ว ช่างเสวยเนื้อที่สกปรกอย่างนี้ได้ พระมหาชนกจึงตรัสว่าพระเทวีเอ๋ย ไม่รู้จักบิณฑบาตพิเศษเพราะความโง่เขลาของเธอ แน่บิณฑบาตพิเศษคืออาหารนั่นนะ และพระองค์ก็ทรงเสวยก้อนเนื้อปรากฏว่ามีรสโอชา เหมือนกับเสวยเมื่อเสวยเสร็จก็เสด็จพระราชดำเนินต่อไป พระนางศรีวลีพร้อมด้วยอมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายก็ตามเสด็จไปด้วย เมื่อถึงประตูโทนนคร ได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง เอากระด้งน้อยๆฝัดทรายเล่นอยู่ กำไลที่สวมอยู่ที่ข้อมือข้างหนึ่งมีเสียงดัง ส่วนที่สวมอยู่ข้อมืออีกข้างข้อมืออีกข้างหนึ่งไม่มีเสียงดัง พระมหาชนกทรงทราบเหตุนั้นเหตุดังนั้นจึงทรงดำริว่า จึงได้ทรงดำริว่าเราจะเข้าไปถามเด็กหญิงเพื่อให้เธอตอบเรื่องกำไลมือ ว่าทำไมกำไลข้อมือข้างหนึ่งจึงมีเสียงดัง อีกข้างหนึ่งจึงไม่มีเสียง ดูท่านช่างคิด อาจจะเกิดประโยชน์ในทางคติธรรมกับนางศิวลี และผู้ติดตามได้ เมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจึงเสด็จเข้าไปตรัสถามเด็กหญิงนั้นว่า หนูน้อยจ๋า ฉันอยากจะถามว่าเพราะเหตุใด กำไลมือของหนูข้างหนึ่งจึงมีเสียงดังอีกข้างหนึ่งจึงไม่มีเสียงดัง เด็กหญิงคนนั้นกราบทูลว่าข้าแต่นักบวช กำไลมือที่ท่านได้ยินเสียงนั้นเพราะมันกระทบกัน คือมีสองอันส่วนอีกข้างหนึ่งนั้นไม่มีอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีเสียงนั้น เพราะมีอันเดียวก็เหมือนกับคนนั่นแหละเจ้าค่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนกันไปก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกัน ถ้าอยู่คนเดียวก็สงบเพราะไม่รู้ว่าจะไปกระทบกับใคร เหตุเป็นดังนี้เจ้าค่ะฉะนั้นเสียงกำไลจึงมีบ้างไม่มีบ้าง ข้างหนึ่งมีเสียงข้างหนึ่งไม่มีเสียงบรรดาลูกหลานที่รัก และญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะคุยกันต่อไปก็ไม่ได้เสียแล้วเพราะว่าเวลามันหมดวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับลูกหลานที่ละและที่รักทั้งหลายสวัสดี